ที่สำนักงานเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา บรรยากาศการเข้ารับตำแหน่งวันแรกของนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาล หลังกกต.ยะลาได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง โดยมีนายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตงคนใหม่ ได้นำพวงมาลัยเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองเบตง ก่อนเดินทางไปยังห้องประชุมสภาชั้น สาม เพื่อสักการะบูชาพระพุทธรูป และนำพระพุทธรูปไปประดิษฐานภายในห้องทำงานของนายกเทศมนตรีเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธี และมอบดอกไม้แสดงความยินดี โดยทางนายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ได้แต่งตั้งคณะทำงานบริหารขึ้น ได้แก่นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรี นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรี นายจรัญจันทิพย์ รองนายกเทศมนตรี นายอาซันการี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี โดยมีหน่วยงานในพื้นที่และประชาชนนำกระเช้าและดอกไม้มาแสดงความยินดีในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะผู้บริหารชุดใหม่กันอย่างไม่ขาดสาย ทางนี้นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตงกล่าวว่า ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเบตง ที่ได้ให้ความไว้วางใจตนเองและสมาชิกกลุ่มสกุลเล็งลักกุลเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง ตนเองพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการและพนักงานทุกคน พร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนาเทศบาลเมืองเบตงตามนโยบาย สร้างคนสร้างงานสร้างเมือง บนพื้นฐานพหุวัฒนธรรมที่วางไว้และที่สำคัญโดยเฉพาะในเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการได้รับการสนับสนุนการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของอำเภอเบตง
ครับในโอกาสที่ผมได้รับคัดเลือกมาเป็นนายกเทศมนตรีเมืองเบตง ผมคิดว่า ผม ไหนๆก็มีโอกาสเข้ามาร่วมทำเพื่อประชาชนแล้วผมจะตั้งใจทำตามนโยบายที่ผมได้หาเสียงไว้นั่นคือสร้างคนสร้างงานสร้างเมืองภายใต้พหุวัฒนธรรมเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องครับจะพยายามทำให้ดีที่สุด